บทที่7ถึง11อิติปิโสพระควาอรหังสัมมาสัมพุทโธวิชาจารณะสัมปันโนสุขโตโลกะวิทูอนุตรปุริสธรรมสารถิสัทธาเทวมนุษยานังพุทโธภควาติสวากขาโตพระวตาธโมสันทิิโกอกาลิโกเองปัสสิโกโอปะยิโกปัจจตังเวทิตาโพวินยูหีติ สุปฏิปันโนพระกวโตสาวกสังโฆอุชุปฏิปันโนพระกวโตสาวกสังโฆยายาปฏิปันโนพระกวโตสาวกสังโฆสามีจิปฏิปันโนพระกวโตสาวกสังโฆญาติทางจัตตาริปุริสายุคานีอัฏฐาปุริสปุคลาเอสะพระกวโตสาวกสังโฆอาหุนเนยโยบาหุนเนยโยทักขิเนยโยอัญชลีกรณีโย ο, อนุตตรังปุริปุยะเขตังโลกัสสาติ <c oughs> จิตดาจินดามณีปียังมันดังยะสังทาสังโกนางอุปสันติสเนหังมาตาปิตาวะโอระหังปะพตันจัมหาราชาตะวังมังโปสัตถุโนทีบังกาเรเทโวสุโปเสธิกินจิเทโวเยสักโกปัจชังทัสมิงกินเนวะทัตตาปียังกันตังสาลีปุตโตพระวันตุเมสิทธิลาพังชนาะเยมณีจินดาปียังจะทะนางสัพเพชนาพระหูชนาปียังมะมะ <c oughs> สักกัตวาพุทธรัตนังอุสถรงอุตมังวรังมีตังเทวะมนุษยานังพุทธเตเชนะสธทินานัสสันตุปัฏวาัพเพท,ทุขาปกูปะเสมนตุเตสักกัตวาธรรมรัตนังอุสถรงอุตมังวรังปาริลาหูปัสะมานังธรรมเตเชนะสธทินานัสสันตุปัทวาัพเพพระยาวูปะเสมนตุเตสักกัตวาสังฆารัตนัง โอสถังอุตมังวรังอาาวเหนยยังปาหุเนยาเนยางสังคาเตเชนะสุดินานัสสันตุปทวาสัพเพโลคาวูปะสะเมนตุเตขันที่2อ,อิติปิโสภควาอารหังสมาสมพุทโธวิชาจารณะสัมปันโนสุโตโลกักวิถูอนุตโรปุริสธรรมมสาาถิสัทธาเทวะมนุสานังพุทโธภควาติ สวากขาโตพระควมภีร์ตาธโมสันทิทิโกอากาลิโกเอหิปัสสิโกปนายิโกปัจจตังเวทิดาโพวินยูหีติสุปฏิปันโนพระควมภตัสาวกสังโฆชุปฏิปันโนพระควมภตัสาวกสังโฆยายะปฏิปันโนพระควมภตัสาวกสังโฆสามีจิปฏิปันโนพระควมภตัสาวกสังโฆ ยะทิทางจัตตาริปุริสายุคานิอัฏฐปุริสปุคลาเอสะพระกบโตสาวกสังโฆอาหุเนโยปาหุเนโยท่าคินเนโยอันชลีกรณียวตุตรารังปุญญาเขตตังโลกัสสาติจินดามณีปียังมันดังยะสังทาสังโกนางอุปาสันติสิเนหังมาตาปิตาวโอระหังป่าโพตันจัมมหาราชาตะวังมังโปสัตถุโนทีปังกาเลเทโวสุปโปเสธิกินจิเทโวเยสักโก ปัดชังทัสมิงกินเนวาทตตปิยังกันตังสาลิปุตโตภะวันตุเมอิสิทธิลาพังฉะนั้นเนปณีจินดาปียังจัท่านางสัพเพชนะพระหูชนาปียังมากมะสักกัตวาพุทธรัตนังอุสถังอุตมังวรังหิตังเทวมนุษานางพุทธเตเชนะโสทินานัสันตุปัตตวาสัพเพทุกขาวูปะสเมตุเตสักกัตวาธรรมารัตนัง โอสถังอุตมังวรัง <c oughs> ปะลิลาหูปะสมนังธรรมะเตเชนะสุธีนานัสสันตุปทวาัสาัพเพพย,พยาวูปะสเสมนตุเตสัก,กตะวาสังคารตรนางอุสถานอุตมังวรังอ <c oughs> อาหูเนยยางปาหูเนยยางสังคาเตเชนะสุธีนานัสสันตุปทวาสัพเพ,พโลคาวูปะสเสมนตุเต อิติปิโสภควาอารหังสมมาสัมพุโทโธวิชาจารณะสัมปันโนสุปโตโลกัวิทุอนนตโรปุติสธราารมะสารถิสัทธาเทวมนุษย์สานังพุโทโธภควาติสวากขาโตภควตาธม,มสูสนริติโกอากาลิโกเอหิปัสิโกโอปันิโกปัจจัตังเวทิตาโพวินยูหิติสุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆยุปฏิปันโนภควโตสาวกสสังโฆ ยายะปฏิปัน,นโนพราาะคัมโตสาวกสังโคสามีจีปฏิปัน,นโนพราาะคัมโตสาวกสังโคยติทางสัตาริปุริสายุคานิอัตาปุริสปุคะลาเอสะพระคัมโตสาวกสังโคอาหุงเนยโยปาหุงเนยโยทักขิเนยโยอัญชลีกรณียโยอนุตรังปุญญาเขตตังโลกัสสาติ <c oughs> จินดามณีปียังมันดังยสังทาสังโกนางอุปสันติสิสนเนหัง มาตาปิตาวะโอระหังปะโพตันจะมหาราชาตะวังมังโปสัตดุโนทีปังกาเลเทโวสุปโปเทสีกินจิเทโวเยสักโกปัจชังทัศมิงกินเนวัสทัตตาปียังกันตังสาริปุตโตพระวันตุเมสิทธิลาพังชน,นะเนยมณีจินดาปียังจะกะนางสัพเพชนาพระหูชนาปียังมะมะสักกัตวาพุทธาราตนางอุตถังอุตมังวรังสีหะเทวมนุษสานางัง พุทธเตเชนะโสธินานาสันตุปัาวาสัพเพทุกขาวุปัสเมนตุเตสกัตวาธรรมารตะนังอุสถังอุตมังวรังปราริลาหูปะสัมมานังธรรมะเตเชนะโสธินานาสันตุปัาวาสัพเพพยาปุปัสเมนตุเตสังกัตวาสังคตตระรนังโอุสตังอุอตมังวรังอาหูเนยยังปาหูเนยยัง <c oughs> ทัส สังคาเตชีนาโสธินานัสันตุปัทวาสะเพโลคาวุปัสเมตุเต